น้ำมนต์ไปไหนแล้วป่านนี้น้ำมนต์จ้อยในแล้วมั้งน้ำมนต์ทำอะไรครับอ๋อหนูกำลังทำทรงให้ดูทำอะไรอยู่ค่ะทำทรงว่าทำอะไรอะค่ะและนี่คือรถใครเนี่ยรถใครป่วน ด่วนอ๋อโทมัสอ๋อคิดว่ารถใครป่วนอ๋อรถบ้านตัวเองป่วนค่ะ ไอ้แก๊งนี้นี่เดี๋ยวก็โอ้โห แบนออกให้หมดดีไหมเนี่ยแก๊งเนี้ยป่วนดีจังโอ้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชามิ่งไก่เพื่อและนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะและวันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะมาดูการแข่งสร้างโมเดลขนมหวานในเมือง Brookhaven RP ได้เลยค่ะเย้ หลังจากที่แข่งไม่ใช่แข่งหลังจากที่คลิปแข่งสร้างโมเดล Baby Tree ออกไปกระแสตอบรับดีมากนะคะพี่ริต้าคิดว่าน้องๆชอบนะคะเรียกว่าเป็นรายการแข่งสร้างโมเดลนั่นเองนะคะพี่ริต้าก็เลยมาทำเป็นตอนที่2แล้วนะคะก็คือแข่งสร้างขนมหวานนั่นเองนะคะแล้วใครที่อยากเห็นพี่ริต้าเนี่ยมาทำคลิปแข่งสร้างโมเดลทีมอะไรอีกนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ริต้าได้เลยนะคะเพราะพี่ริต้าก็คิดไม่ออกแล้วเหมือนกันนะคะแล้ววันนี้นะคะ FC ที่จะมาร่วมแข่งสร้างโมเดลไปกับพี่ริต้านะคะก็มีน้องจินนี่น้องนานัทน้องอลินน้องพิมพ์น้องเอิญน้องน้ำมนต์น้องมีนน้องโทมัสน้องอ้อนนะคะน้องเม่น้องชิชาแล้วก็น้องน้ำหนาวนั่นเองนะคะซึ่งใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ IG พี่ริต้านะคะ rita_kitcat ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมเลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วิสไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อในชีวิตจริงก็มีนะคะมีของแถมสุดน่ารักและจะได้สิทธิ์หรือรับ add ด้วยค่ะที่อยากได้ใน add ไลน์ @ritakitcatshop กดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะคะสุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยนะคะฟังเพลงได้ที่หน้าช่องเลยนะและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มดูการแข่งสร้างโมเดลในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะรถขนส่งแรงงานพม่าต้องมานะคะเช่นเคยนะคะไม่รู้วันนี้พี่ริต้าจะจับเวลากี่นาทีดีพี่ริต้าคุ้นๆว่าครั้งที่แล้วเราจับ5นาทีหรือ10นาทีป่ะแต่ว่าเอ้ยทำไมพี่ริต้าสร้างรถไม่ได้อะเนี่ยสร้างได้แล้วไม่รู้ว่าครั้งที่แล้วพี่ริต้าจับ5นาทีหรือ10นาทีแต่คุ้นๆว่าไม่พอนะคะคุ้นๆว่าน้องเนี่ยใช้เวลาไปกว่า10ล้านนาทีนะคะในการสร้างครั้งนี้จับเวลา10นาทีพอไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันขนมหวานเราเป็นนี่สีชมพูอ่อนๆแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเรากดถังสีกันสักเล็กน้อยด้วยนะคะเพื่อให้เข้าธีมขนมหวานของเราพี่ริต้าคิดว่าน่าจะสีเหลืองสีเหลือง yellow โอเคเข้ามาเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะ something มาขึ้นมาเลยเย้เด็กๆวันนี้มีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะคะ โอเคเราไปกันเลยนะคะนี่หมู่บ้านสีเหลืองของเราน่ารักน่าเอ่ยน่าใจเวอร์นี่ค่ะ6หลังใช่ไหมมีประมาณ6หลังอะน้องสร้างกันเลยนะคะรู้สึกว่ามีคนนะคะแอบไปสร้างตัวนั้นก่อนแล้วด้วยนะคะเยอะแยะมากมาย <laughs> สร้างกันเลยนะคะคนละหลังติดกันหน่อยนะคะถ้าเกิดใครสร้างตรงนี้ก็จะได้วิวลูกโป่งไปด้วยนะคะถือว่าโชคดีไปเอาตรงไหนกันดีเอาตรงไหนกันดีตัดสินใจกันเลยนะจ๊ะนี่ของโทมัสจะสร้างไว้ตรงนี้นะคะโอเคสู้ๆนะคะทุกคนสร้างบ้านเปล่านะคะสร้างบ้านเปล่าน้องบอกงับพี่ริต้ งับว่าไงครับเกิดอะไรขึ้นครับพอดีคู่ดูหลุดครับไม่ใช่ดูขอทำคนเดียวได้ไหมครับไม่ได้ <laughs> พี่ริต้าเดาไปหมดแล้วน้องเอิญมีอะไรเนี่ยน้องเอิญพิมพ์ยาวมากค่ะระวังมันขึ้นชับชับชับนะคะถ้าจะขึ้นยาวขนาดนี้สร้างได้เลยจ้าสร้างได้เลยนะคะจับเวลา10 นาทีพอไหมหนูสร้างทั้งสองได้ไหมแบบเจนี่สร้างบิงซูหนูสร้างเค้กอ่ะอ๋อจะแยกสร้างเลยเหรอได้แต่ว่าต้องอยู่ในหลังเดียวกันนะโอเคไหมน้องเอิญนะคะขอสร้าง2อย่างในบ้านหลังเดียวกันนะคะอย่างเช่นบิงซูกับเค้กนะคะพี่ริต้าก็เลยบอกน้องว่าสร้างได้ค่ะแต่ว่าต้องให้อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะคะไม่แยกใครสร้างอะไรนะคะพิมพ์ไปตรงชื่อบ้านได้เลยนะคะพี่ริต้าจะได้รู้ว่าหนูสร้างอะไรทางนี้นะคะเขาเหมือนจะเริ่มกันแล้วนะคะน้องน้ำมนต์อะไรน้ำมนต์บอกสู้ๆเอาน้ำมนต์ไม่ช่วยเขาเหรอ <laughs> เดี๋ยวน้ำมนต์แค่สู้ๆไม่ได้สิน้ำมนต์ต้องช่วยเขานะคะรู้สึกว่าคนหนึ่งวางพร้อมได้ประมาณ100 กว่าอันเหรอหรือว่า70 อันเนี่ยแหละกลัวว่าจะไม่พอนะคะต้องช่วยกันนะคะหรือว่าโทมัสอาจจะนำไปก่อนป้าโทมัสอาจจะสร้างก่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่าตรงไหนพอพร้อมเต็มปุ๊บแล้วค่อยบีบน้ำมนต์อีกทีนึงจับเวลา45 นาทีพอเนาะพี่ริต้าจะได้จับเวลาเลยไม่งั้นจะล่วงเลยไปนานๆโอเคจับเวลา10 นาทีแล้วนะคะอ้าวน้องพิมพ์เป็นอะไรคะอยู่ดีๆก็ร้องไห้เกิดอะไรขึ้นไหนน้องพิมพ์อยู่ไหนเนี่ยเหรอน้องพิมพ์กับนานัทเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยน้องว่าโอเคชับชับชับไม่เคยเห็นชับหรือเปล่าไหนลองขึ้นไปดูข้างบนซิเขาเป็นยังไงกันบ้างพี่ริต้าเห็นเขาแอบมาสร้างก่อนด้วยซ้ำนะคะเผลอๆเสร็จแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไม่เสร็จก็ไม่รู้เอามีการกั้นไม่ให้เข้าด้วยนะคะแต่พี่ริต้าจะเข้าแต่ทำไม <laughs> อันนี้คือคู่อลินมีนนะคะเขาบ้านเขาจะต้องพิเศษนะคะไม่เหมือนใครอันนี้คืออะไรกระทงเหรอเฮ้ยยังดูไม่ออกเลยคืออะไรอ่ะคือบิงซูเหรอหรือเค้กหรือ something อะไรอ่ะอ๋อข้าวเหนียวมะม่วงป่ะใช่ป่ะข้าวเหนียว and the มะม่วงใช่ป่ะเนี่ยพี่ริต้ามั่วป่ะเนี่ยคืออะไรอ่ะอุ้ยมีการปิดไม่ให้เข้าเอาพี่ริต้ากระโดดเข้าเรอร็อกวิจนีทำไมสร้างเสร็จเร็วจังน้ำมนต์ and the พี่โทมัสนะคะน้ำมนต์ถือป้ายสู้ๆงงมากสร้างอะไรเนี่ยเค้กพาสเทลสีรุ้งเฮ้ยมันต้องออกมาดีแน่ๆเลยนะคะรู้สึกคาดหวังเลยพอเป็นโทมัสปุ๊บคาดหวังปั๊บเลยนะคะเฮ้ยอ๋อบ้านหลังนู้นก็มีสินะอ๋อคิดว่ามีแค่ข้างล่างมีข้างบนด้วยนะคะอันนี้คืออะไรอะคัพเค้กรสองุ่นนะคะส่วนใหญ่น้องจะสร้างเป็นเค้กกัน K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  บุสบุส K K K อันนี้คือพิชา and the น้ำหนาวนะคะนี่เขาสร้างเป็นแบบ 3D เลยนะคะก็คือมีทั้งความกว้างความยาวแล้วก็ความสูงนะคะยังไงพี่ริต้าบอกน้องแล้วนะคะว่าพยายามทำให้มันดูเป็นรูปเป็นร่างให้แบบมองออกหน่อยนะคะว่าคืออะไรพี่ริต้าจะได้ถ่ายปกนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอะไรขึ้นปกนะคะอันนี้คืออะไรอะบิงซูมะม่วงเป็นไงพี่ริต้าเดาถูกด้วยตอนแรกคิดว่าธงไม่ใช่นะคะบิงซูมะม่วงนะคะลอยมาพี่คอนเอาพี่ริต้าออกอีกแล้วนะคะพี่ริต้าอย่าเพิ่งเข้ามาค่ะพวกหนูยังไม่เสร็จนี่อันนี้น้องแบ่งงานกันนะคะเฮ้ยมีฐานล่างด้วยนะคะทุกคนรู้ป่ะเค้กอะที่มันเขาทำเป็นชั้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 นใช่ป่ะเขาเหมือนเอาตะเกียบหรือว่าอะไรนะไม้จิ้มฟันป่ะที่แบบใส่ไปเพื่อให้มันเป็นฐานอะแล้วก็ทำเค้กให้มันตั้งหลายๆชั้นเนี่ยพี่ริต้าคิดถึงอันนี้เลยอะที่น้องทำอยู่อะ ถือว่าฉลาดนะพี่ริต้าว่าเป็นชั้นๆเลยบิงซู and the cake นะคะนี่นะคะอันนี้บ้านอ้อนกับเมธนะคะมีการก่อสร้างนะคะก่อสร้างนะคะเลยต้องปีนบันไดขึ้นไปนะคะในการก่อสร้างเอ้ยแลดูเป็นรูปเป็นร่างอยู่เด้อคัพเค้กอ๋อน้องจะทำคัพเค้กแบบรูปแบบตามอันนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นความคิดที่ฉลาดมากน้องเอาอีโมจิก็มาอีโมจิมาทำเป็นเค้กเลยนะคะเฮ้ยแลดูดีนะเฮ้ยมันแลดูเหมือนเชอรี่เวอร์เฮ้ยแลดูดีดูดีดีดูดีดูดีดีสู้ตายเฮ้ยแลดูโอเคเลยนะรู้สึกว่าธีมนี้น่าจะเป็นรูปเป็นร่างสุดๆอะเฮ้ยเดี๋ยวคลิปหน้านะพี่ริต้าว่าคลิปหน้าเราทำเป็นแบบอะไรนะ แข่งสร้างแข่งปั้นโมเดลธีมอีโมจิดีไหม ตามอีโมจิน่าจะดีเมื่อกี้คือได้ inspiration มาจากบ้านของอ้อนเลยนะคะที่น้องทำคัพเค้กตามอีโมจิอ่ะ พี่ริต้าว่าอันนี้โอเคเลยคอนเทนต์ได้คอนเทนต์ใหม่เดี๋ยวแอบไปดูบ้านข้างบนนิดนึงนะคะเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่ใส่ใจอุ้ยบ้านหลังนี้แลดูแบบเป็นชิ้นเป็นอันเวอร์น้ำหนาวทำไมน้ำหนาวเสร็จแล้วเหรอน้ำหนาวมาลากพี่ริต้าทำไมน้ำหนาวบอกยังค่ะแต่มาลากพี่ริต้าเล่นงงมากน้ำมนต์ยืนทำอะไรลูก <laughs> น้ำมนต์ยืนเป็นกำลังใจน้ำมนต์จ๋าทำอะไรลูกรูพี่ริต้าจะขโมยทรัพยากรของน้องโทมัสแล้วถ้าเกิดน้องไม่ใช้น้องน้ำมนต์นะพี่ริต้าจะแกล้งแล้วพี่ริต้าจะพาน้ำมนต์ไปนอกบ้านพี่ริต้าจะลักพาตัวน้องน้ำมนต์ <laughs> รู้รักวิจนีแก้มพิมพ์อะไรเนี่ยหนูเพิ่งมาทันไหมคะหนูเพิ่งมาไปอยู่บ้านหลังไหนดีลูกน้ำบอกเสร็จค่ะบ้าน33โอเคบ้านมิน33ไปรีบไปก่อนที่น้องจะหลุดนะคะบ้าน33เสร็จแล้วนะคะนี่บ้านอลินนั่นเองนะคะเข้าไปดูนี่งานประมูลบิงซูยักษ์โรงเรียนแคนดี้ขนมหวานดึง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 โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอบอกว่าไม่ต้องตกแต่งไม่ต้องตกแต่งนะคะน้องก็ยังจะตกแต่งงงมากสวัสดีค่ะคู่พี่มีนชอบกินบันไดเลื่อนกับคู่อลินชอบกินตู้โทรศัพท์ค่ะคืออะไรเนี่ยโอเคเราเข้าไปดูข้างในกันบิงซูมะม่วงนะคะโอ้เนี่ยมีโต๊ะจีนด้วยนะคะอันนี้คืองานประมูลบิงซูมะม่วงแห่งประเทศไทย <laughs> เอ้ยดูดีนะพี่นิต้าว่าเดี๋ยวขอปรับกราฟิกนิดนึงโอเคอันนี้คือบิงซูมะม่วงนะคะมะม่วงอกล่องทองนะคะสวยงามตามท้องเรื่องมากเลยนะคะพี่ริต้าให้กี่คะแนนดีบิงซูมะม่วงมันแอบแต่คล้ายกระทงนิดนึงนะคะบิงซูมะม่วงก็จะดูดีนะพี่ริต้าให้8เต็ม10ค่ะให้8เต็ม10ค่ะแล้วพี่ริต้าก็ดูออกด้วยว่ามันคือบิงซูมะม่วงโอเคไหมพอใจไหม feedback ด้วยโอเคไหมสวยงามเคค่ะอย่างน้อยไม่ได้-8นะคะน้องบอกบ้านที่24เสร็จแล้วค่ะเร็วมากโอเคไปบ้านที่14โอ้โหอะไรเนี่ยคัพเค้กก้อนใหญ่นะคะของทิชาแอนเดอร์น้ำหนาวนั่นเองโอ้โห คัพเค้กก้อนใหญ่คัพเค้กรสองุ่นนะเหรอแต่ว่ามันแลจะดูไม่ค่อยออกซะหน่อยอะสิคัพเค้กรสองุ่นมันก็ดูออกเป็นคัพเค้กอยู่มั้งรสองุ่นน้องอาจจะทำแล้วมันไม่ค่อยชัดนะคะน้องบอกไม่ให้เข้าค่ะอาจจะไม่ค่อยชัดไปหน่อยคัพเค้กก้อนใหญ่เดี๋ยวพี่ริต้าถ่ายพี่ริต้าให้ เท่าไหร่ดีมันดูไม่ค่อยชัดอ่ะให้น้องน้องจะเสียใจไหมเนี่ยให้6เต็ม10ค่ะแล้วถามว่าพี่ริต้าบอกเดี๋ยวให้0หมดเลยไม่พี่ริต้าให้6เต็ม10ค่ะข้อหาหน้าหมันไส้แล้วบอกดีกว่าได้0 โอเคเสร็จแล้วนะคะอุ้ยอันนี้แหละดูเป็นเห็นปะเห็นว่าอย่างอันเนี้ยคัพเค้กเหมือนกันแต่เขาแลดูแบบเป็นระเบียบเป็นชิ้นเป็นอันแบบดูออกอะดูออกนะฮะดูดีเลยดูออกด้วยเป็นผลงานที่น่าคาดหวังมากบ้านหลังนี้อ้าวแล้วหลังเนี้ยล่ะอ๋อแก้มสร้างเองเลยนะคะน้องแก้มนะคะเขาไม่มีทีมนะคะเขาก็เลยสร้างคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะวิถีชีวิต introvert ฮ่านี่พี่ริต้าแบบอ้าวแล้วฐานล่างอ๋อหูน้องทำเค้ก layer my god โทมัสยิ่งใหญ่อลังการไปไหนเนี่ยโทมัสยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วน้ำมนต์ทำอะไรอ่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะตอนนี้หนูกำลังเดินชมงานอยู่ ข้างล่างน่าจะเป็นพวกสีม่วงเฮ้ยถือว่าฉลาดมากเลยนะอันเนี้ยมันเป็นเค้ก layer แบบเหมือนใน MasterChef ที่เขาเอาอะไรเอาตะกงตะเกียบมาทำเป็นฐานใช่ปะแต่อันเนี้ยน้องเอาเนี่ยเอาเสามาทำเป็นฐานแล้วมันจะเป็นระเบียบอุ้ยอันนี้ก็เหมือนจะเสร็จแล้วหรือเปล่าเฮ้ยจริงๆหมดเวลาแล้วปะใช่จริงๆหมดเวลาตั้งแต่10 ปีที่แล้วทำไงดีถ้าเสร็จแล้วบอกด้วยนะเฮ้ยอันนี้น่าจะใกล้เสร็จแล้วหรือเปล่า อ้อนเสร็จยังคะเนี่ยหลังเนี้ยหลังเนี้ยเหมือนจะเสร็จแล้วเลยพอพี่ลิต้าบอกไม่ต้องตกแต่งปุ๊บน้องทำเสร็จเร็วดีมากเลยค่ะดีแล้วนะคะชื่นชมที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยดีแล้วยังจะตกแต่งอีกไม่เอาไม่ตกแต่งได้ไหมพี่ลิต้าขอร้องเอาเสาออก <laughs> ขอร้องเอาเสาออกอย่าบังหน้าบ้านได้ไหม <laughs> เอาเสาอันนี้ออกได้ไหมน้ำมนต์ไปไหนแล้วป่านนี้น้ำมนต์จ้อยในแล้วมั้งน้ำมนต์ทำอะไรครับอ๋อหนูกำลังทำทรงให้ดูทำอะไรอยู่ค่ะทำทรงว่าทำอะไรอะค่ะนี่นะคะน้องน้ำมนต์นะคะกำลังช่วยนะคะโดยการป่วนนะคะวางคัพเค้ก <laughs> น้ำมนต์บอกน้ำมนต์เอาออกตรงนี้เดี๋ยวพี่จะทำเป็นอย่างอื่น จะเป็นเค้ก layer อีกชั้นหนึ่งได้เลยสีม่วงได้เลยนะคะน้ำมนต์บอกหนูไม่มีอะไรทำค่ะน้ำมนต์สนใจไปอยู่กับแก้มนะคะแก้ม introvert เหงาหงอยมากตรงนี้หนูไม่รู้จะทำอะไรนะคะพี่ลิต้าอยู่คนเดียวด้วยโดนบอยสติ๊กจุดบอยเลยโอ้โหหลังนี้ก็ดูดีเลยนะคะบิงซู and the cake นะฮะ and the cake ตอนนี้เหลือกี่หลังนะข้างบน2หลังเอาไปแล้วเหลือ4หลังนะฮะแล้วก็มีของแก้มมาอีกเป็นหลังที่5แล้วนี่ทำอะไรกันเนี่ย ทำซ้อนจักรยาน something นะคะเนี่ยป่วนนะคะป่วนนะเนี่ยเสร็จแล้วก็มาป่วนนะคะเนี่ย น้องบอกอันนี้คือบิงซูกับเค้กนะคะแต่พี่ลิต้ายังดูไม่ออกว่าเค้กคือฝั่งไหนบิงซูคือฝั่งไหนนะอันนี้คือเค้กวะเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นเค้กอันนี้น่าจะเป็นบิงซูแล้วอะไรมันตั้งๆยาวๆมานั้นคือเทียนเหรอทำไมเทียนมันใหญ่ขนาดนั้น มันดูไม่เหมือนเทียนเลยอะนี่อุ้ยสวยอู้เค้กพาสเทลสีรุ้งเล่นใหญ่เวอร์น้ำมนต์ทำทรงอยู่เหรอลูกน้ำมนต์ทำอะไร <laughs> ทำทรงนี่หุยน้องมีเป่าเทียนด้วยมีเทียนตรงนั้นด้วยแต่เอาตรงนี้ออกนะลูกนะ นี่เขามีเทียนข้างบนด้วยนะคะเทียนมีอ้าวมีคนวางควันครับอ้าวไม่ใช่อ้อนเหรออ้อนไม่ใช่วางควันเหรอน้องบอกใครวางควันไม่ทราบไม่ใช่อ้อนเหรอคิดว่าอ้อนวางอ้อนเผลอวางเปล่าอ้อนเผลอมือไปโดนเปล่านี่โทมัสบอกน้ำนมตกตอนเลยอ๋อ เขาแบ่งงานกันอย่างนี้นะคะ ก็คือโทมัสเนี่ยจะเป็นคนสร้างฐานล่างนะคะ แล้วก็น้ำมันจะเป็นคนตกแต่ง โอ้ น่ารักน่ารักน่าใจ และนี่คือรถใครเนี่ย รถใครป่วน ด่วน อ๋อ โทมัส อ๋อ คิดว่ารถใครป่วน อ๋อ รถบ้านตัวเองป่วนค่ะ ไอ้แก๊งนี้นี่เดี๋ยวก็ โอ้โห แบนออกให้หมดดีไหมเนี่ยแก๊งเนี้ย ป่วนดีจัง โอ้ เนี่ยค่ะบอกพี่โทป่วนตัวเอง <laughs> ก็จริง บ้านอ้อนเสร็จยัง ยังจะตกแต่งอีกวันนี้เวลาเหลือเฟือค่ะ เนี่ยพี่ริต้าชอบนะ อะไรที่มันแบบดูไม่แบบรกจนเกินไปแบบเนี้ย คือโอเคแล้ว แต่ไม่รู้ว่าน้องจะตกแต่งเพิ่มให้มันดูรกขึ้นไหม แต่พี่ริต้าว่าทำนองเนี้ยก็ดีแล้วนะคะ โอเคแล้ว ชอบอะไรที่มันแบบดูง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆนะคะ ไม่ต้องแบบอะไรเยอะแยะมากมาย อันนี้คัพเค้กแล้วก็มีลูกเชอร์รี่ตรงกลางแน่ๆเลย นานัทบอกเราจะทำสูงกว่านี้ หมายถึงนานัทนี่คือบ้านไหนนะ ในบ้านนี้เหรอ เราจะทำสูงกว่านี้ <laughs> สูงกว่านี้ ไม่ต้องสูงมากก็ได้นะเนี่ย แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ อาจจะทำเป็นครีมขึ้นไปให้มันแลดูพเนินมากขึ้นแบบกลุ่มนั้นก็ได้นะ เป็นแบบครีมพเนิน something แล้วเนี่ยเสร็จยังเนี่ยน้ำบดบอกหนูมาเป็นกำลังใจให้พี่โทมัสข้างบนค่ะ ตอนนี้คือพี่โทมัสทำชั้น2แล้วนะคะ เค้กไม่รู้กี่ชั้นนะคะ สงสัยเค้ก10ชั้น อ๋อน้องบอกพี่ริต้าลืมรีวิวเพราะอันนี้ ใช่ ลืม ใช่ไม่ได้รีวิวนะคะ เพราะอันนี้ไม่ได้รีวิว ขอร้องนะคะ อย่าวาง ขอร้องนะคะ <laughs> เพราะวันนี้ออก ขอร้องเลย อันนี้คืออะไรอะฮะ พวกตะปูเหรอคะอันนี้ เอาตะปูมาทำอะไรเนี่ย ตะปูต่อเค้ก ระวังหลุดนะ มัวแต่ตกแต่งอะไรที่มันไม่ใช่เรื่อง <laughs> ระวังหลุดนะคะ ด้วยความหวังดี อย่างนะ อย่างยังไม่เสร็จสักที เดี๋ยวพี่ริต้าทิ้ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึง ก่อนที่น้องจะหลุด นี่ เอ้ย อันนี้ใช้ได้นะเนี่ย ดูหน้าร็อกนะคะ ดูหน้าร็อก เฮ้ย อันนี้ทำอะไรอะ Let it go Let it go เค้ก Frozen เหรอคะ Can't know you back anymore เฮ้ย แต่สวยนะ พี่ลิล่าสุดพี่ลิต้าซื้อเค้กแบบธีมน้ำแข็งมา ธีม Frozen เลยอะแล้วมันประมาณนี้เลย อ้าว แต่น้องเอาออกแล้ว โอ้โห เกือบจะสวยแล้วเค้ก Frozen เรา Let it go Let it go เค้กช็อกโกแลตของน้องแก้มก็คือล้มเลิกความตั้งใจไปเรียบร้อยแล้ว วางพร้อมทับกันยังไง โอ้ยจะว่าตายหลายวัน วางพร้อมทับกันนะคะ วิธีนะคะ เดี๋ยวพี่ลิต้าสอนแป๊บนึงนะคะ โอเค เหมือนบ้านนี้จะเสร็จแล้วนะคะ หรือเปล่า เห็นเขายืนนิ่งกันแล้วนะคะ พี่ลิต้าก็เลยมาถามดูว่าเสร็จแล้วหรือยัง น่าจะใช่ อ้าว น่าจะใช่ น่าจะใช่แล้วคือเสร็จแล้วเรียกนะ โอเค น่าจะใช่นะคะ แล้วเราลองดูกัน บิงซูนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะทำเป็นคัพเค้กกลับกลายเป็นบิงซูนะคะ เป็นบิงซู เป็นเหมือนปังเย็นนะคะ เป็น feel อ๋อ น้องบอกว่าพอเต็มแล้วนะคะ พอเต็มแล้วได้แค่นี้ โอเค ก็คือสวยงามนะคะ บิงซูมองเห็นนะคะ เป็นถ้วยบิงซู แล้วก็เป็นแบบ เป็นเหมือนปังเย็น <laughs> ปังเย็นสตรอเบอรี่นะคะ สวย เป็นแบบนมเย็นนะคะ เป็นบิงซูรสนมเย็น สวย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 อยู่น้องนั่งเลยค่ะ นั่ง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 นี่ นั่งนั่งเลย โอเค นานัทพิมพ์ได้8เต็ม10ค่ะพี่ริต้าให้8เต็ม10โอเคถือว่าดูออกนะฮะสวยงามพี่ริต้าชอบให้8เต็ม10จ้า เก่งมากค่ะสวยงามวู้ฮู้วู้น้องพิมพ์ comeback แล้วนะคะพิมพ์8ล้านปี ดูโอ้ยทรงผมน่ารักจุง น้องบอกขอบคุณค่ะยินดีค่ะน้องบอกว่านานัทแบกค่ะอ๋อสวยสวยสวยค่ะสวยสวยเก่งมากค่ะเลิศนะคะเลิศเวอร์ไหนดูสิเค้กยักษ์ของโทมัสเป็นไงบ้างเนี่ยเล่นใหญ่จัดขนาดนี้ เฮ้ยเราบ้านอ้อนนี่จะเสร็จได้ยังคะตอนนี้เริ่มไปกันใหญ่แล้วนะพี่ริต้าว่าเอ้ยจากที่สวยๆเนี่ยเริ่มไปกันใหญ่แล้วข้างในมีอะไรบ้างเนี่ยเอ้ยเราลองเข้าไปดูข้างในเอ้ยเราสามารถเข้าไปดูข้างในแบบนี้ได้เฮ้ยนั้นพี่ริต้าขอทะลุไปดูเค้กมันอย่าเพิ่งเอาออกนะขอทะลุไปดูเค้กข้างในก่อนอุ้ยอันนี้น้องแบบเค้กน้องแน่นอยู่เด้อเค้กน้องแน่นนะข้างบนเขาเอาออกยังอ๋อข้างบนเอาออกหมดแล้วนะคะเสียดายน่าจะออกจากแมปกันไปแล้วโต๊ะจีนไว้กินครับเค้กแหมโต๊ะจีนไว้กินครับเค้กพี่ลิต้าให้เข่งปั้นโมเดลไม่ได้สร้างตลาดนี่น้องนะคะกำลังตกแต่งหน้าเค้กนะคะสวยงามมากว้ายว้ายขอโทษค่ะพอดีว่าพี่ลิต้าขึ้นไปแล้วน้ำหนักมันเกิน <laughs> โคตรปวดเลยพี่ลิต้าแล้วบอกโครงเคลงมากค่ะ <laughs> ขึ้นไปป่วนอะไรเนี่ยน้องแก้มเสร็จยังคู่นี้เสร็จยังเนี่ยคู่นี้คือใครนะจินนี่กับเอิญเสร็จยังเฮ้ยจริงๆตอนแรกพี่ลิต้าชอบไอ้ต้นไม้มากๆเลยนะต้นไม้ที่น้องเอามาประดับมันสวยมากเลยนะแต่ว่าเอาเสาออกได้ไหมพี่ลิต้าว่าเสามันดูไงไม่รู้อะเอาเสาออกดีไหมลูก <laughs> น้องพี่บอกหิวบิงซูเลยอ่ะจริงครับจริงมีคู่นานัทกับพิมพ์นะคะว่าซอมเบิงยูเดอร์นะคะว่าถ้าหิวนะคะแนะนำให้กินเค้กบนหัวนานัทได้เลยเพราะเค้กน่ากินมากน้องอ้อนบอกเสร็จแล้วนะคะโอเคอ้อนเสร็จแล้วในที่สุดก็เสร็จสักทีนะคะโอเคอันนี้คือเค้กของน้องอ้อนนะคะสวยงามตามท้องเรื่องมากอุ้ยสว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 ยพี่ริต้าให้คะแนนมานี่นิดนึงพี่ริต้าให้9เต็ม10เลยค่ะสวยงามพี่ริต้าให้9เต็ม10ค่ะหลังนี้สวยชอบค่ะวู้ฮู้แต่โซนนี้นี่ไม่เกี่ยวเลยนะฮะบอกเลยไม่มีผลต่อคะแนนแต่อย่างใดแต่ว่าให้ลงขึ้นได้ทำนะคะฮ่าฮ่าสวยงามค่ะสวยงามอะไรอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไปกันใหญ่แล้วนะคะหลังนี้ตกแต่งลูกโป่งอ่ะคือเกิดอะไรขึ้นน้องบอลบอกลบไม่ได้ทวัฒน์บอกหนูกดบางพร้อมซ้อนกันค่ะเอาตายแล้วตายแล้วเกิดอะไรขึ้นโดยมหกรรมลูกโป่งแห่งประเทศไทยช่วยด้วย <laughs> ตกแต่งอะไรกันครับเนี่ยตอนแรกคิดว่าน้องตั้งใจทำเป็นแบบบอลลูนแบบลอยขึ้นไปค่ะลอยขึ้นไปลอยจริงด้วยแก้มไหวไหมลูก แก้มกำลังยืนจมนะคะในกองช็อกโกแลตอยู่จินนี่บอกเสร็จแล้วนะคะโอเคไปตรวจจินนี่กันจินนี่โอ้โหสวยงามสวยงามสวยงามอ๋อเสานี่หนูตั้งใจไว้เหรอลูกเสานี่จริงๆเหรอเสานี่หนูตั้งใจใช่ไหมอ่ะอ๋อช้อนเสาทำเป็นช้อนนี่เองโอ้โหจินตนาการต้องล้ำเลิศมาก อันนี้คือของเอิญคู่กับจินนี่นะคะอันนี้ของเอิญอันนี้ของจินนี่นะคะของจินนี่เป็นบิงซูนะคะที่มองจากดาวอังคารก็รู้เป็นบิงซูจริงๆเลยนะคะแล้วก็เค้กก็สวยงามมากแต่ว่าพี่ริต้าบอกให้น้องเอา ไฟเส้นออกดีไหมดีค่ะ ขอร้องพี่ริต้าแบบกลับแบบเบญจางคประดิษฐ์ค่ะ เอาไฟเส้นออกได้มุ้ยได้โปรดไหว้กราบไหว้เลย ไฟเส้นอันนู้นนี่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยค่ะไฟเส้นอันนี้ด้วยไฟเส้นเยอะจัดโอเค พอไม่มีไฟเส้นแล้วสวยมากเค้กค่ะ สวยงามนะคะ บิงซูกับเค้กนะคะโอ้โหสวยจริงโอ้ยแล้วใครป่วนเนี่ยใครป่วนเอาอะไร บิงซูกับเค้กนะคะโอเคเท่าที่พี่ริต้าดูพี่ริต้าชอบนะแล้วก็มันค่อนข้างที่จะเหมือนกระทงอุ้ยแล้วน้องมีข้างใน gimmick something ด้วยนี่ gimmick นะคะนี่ something เฮ้ยข้างในสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้ ข้างหลังนะคะน้องทำเป็นกิมมิคไว้สวยนะคะเค้กตรงนี้มีรูนิดนึงนะคะเสียดายพี่ริต้าให้9เต็ม10ค่ะแต่ขอถ่ายรูปก่อนสวยพี่ริต้าให้9เต็ม10ค่ะสวยงามมากผลงานของน้องเอิญ and the Jenny นะคะสวยงามไม่ผิดหวังนะคะไม่ผิดหวัง ขอบคุณงับสวยค่ะสวยแล้วทำขยันทำมากทำ2อย่างเลยเดี๋ยวปรับกราฟิกนิดนึงนะคะพอดีพี่ริต้าปรับกราฟิกเมื่อกี้เพื่อถ่ายรูปนะคะตอนนี้เหลือแค่บ้านพี่โทมัสคนเดียวนะคะเล่นใหญ่รัชดาไลเวอร์เป็นไงบ้างบ้านพี่โทมัสนี่ Happy birthday to you 그대가 생각이 두가해 남다른 เนี่ยพี่ริต้าแนะนำนะถ้าตรงนี้มีแบบสี ม่วงหรือสีน้ำเงินอีกชั้นหนึ่งนะสวยเลยตรงนี้มันยังว่างอยู่นะคะแต่ว่าน้องน่าจะคิดว่ามันเป็นข้างหลังก็เลยมองไม่เห็นไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรจริงๆแหละเค้กพาสเทลสีรุ้งนะคะสวยงามมากเมืองขนมหวานนะคะบรู ร็อกวิเจนีก็จะเป็นโกบัตเลิกไลเจนี obsessed like Jenny like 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 Jenny เป็นไงบ้างแก้มอีกนะถ้าสุดแก้มหายไปในดงนี้นะคะหายไปในดงช็อกโกแลตนะคะละลายไปกับช็อกโกแลตนั่นแหละนี่นะคะโทมัส and the น้ำมนต์นะคะตอนนี้กำลังสู้ชีวิตอยู่กับการตกแต่งเค้กนะคะการตกแต่งหน้าเค้กเป็นยังไงว้าจริงจังมากเลยนะคะเค้กน้องแก้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ริต้าให้6เต็ม10นะคะเค้กกอซิลล่า ก็ซิล่าอ้าวออกเลยให้6เต็ม10ปุ๊บออกเลยพี่ลิต้าไอ้หนูน้อยหนูจ้อยในงงมากตอนนี้เหลือเค้กของน้อง and the น้องโทมัสนะคะ and the น้องโทมัสว่าไงน้ำมนต์ and the โทมัสเสร็จได้ยังเนี่ยเฮ้ยเอ้ยพี่ลิต้าชอบนะเนี่ยวางต่อไปน้ำมนต์เนี่ยไอ้จุดๆเนี่ยวางได้นะนี่น้องมีการเพิ่มฐานหิน something ขึ้นมานะคะเฮ้ยเพิ่มโดยน้องเอิญเหรอใช่เหรอเพิ่มโดยน้องเอิญเหรอน้องเอิญเป็นสมาชิกคนที่3ในบ้านหลังนี้เหรอคะโอ้ยเฮ้ยข้างในมันมี something ด้วยเหมือนบ้านหลังนู้นเลยข้างใน something นอนในนี้ได้สวัสดีค่ะชอบกินไก่พือไก่พือค่ะอ๋ออันนี้โทมัสเป็นคนทำนะคะหินที่ขึ้นมาสวยงามนะคะสวยงามโอเคทุกคนในที่สุดโทมัสก็เสร็จนะคะ10 ปีผ่านไปเรามาดูเค้ก Happy Birthday ของน้องโทมัสกันนะคะเป็นเค้กพาสเทลสีรุ้งนั่นเองนะคะสวยงามมากเลยนะคะไม่ผิดหวังเลยนะคะเนี่ยสวยงามมากจริงๆนะคะเค้กของน้องนะคะประกอบไปด้วย layer หลายชั้นเลยนะคะแล้วก็มีการตกแต่งโดยน้องน้ำมนต์นั่นเองนะคะเขาแบ่งงานกันอย่างดีเยี่ยมนะคะเป็นเค้ก Happy Birthday นะคะเค้ก Happy Birthday แม่พี่ริต้า งงมากนะคะ ตรงนี้นะคะมีเป็นตกแต่งด้วยลูกเชอร์รี่ something นะคะ สวยงามแล้วก็มีกล่องของขวัญด้วยนะคะ ข้างบนที่เห็นเนี่ยที่เป็นขาวๆนี่คือเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ เป็นครีมจุดๆๆไปนั่นเองนะคะน้องทำโมเดลนะคะ เค้ก rainbow นะคะ ได้สมจริงมากๆนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ พี่ริต้าตัดสินใจแล้วนะคะ เค้กของโทมัสนะคะ พี่ริต้าให้คะแนน 9.5 เต็ม 10 ค่ะ เย้ สวยงามมากเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ดีใจด้วย แต่ว่ากำลังหาพลุแต่หาพลุไม่เจอ เย้แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ ดุมดุมดุมสวยงามนะคะ เค้กก้อนสุดท้ายของเรา เย้แม่บอกฮะ 9.5 ก็ดีแล้วค่ะ 9.5 นี่และที่สำคัญนะคะ ข้างในสามารถไปพักผ่อนหย่อนใจได้ด้วย สวยงามมากนะคะ มาปิดคลิปเลย ปิดคลิปหน้าเค้กโทมัสเลยค่ะ สวยสุดเลย โอเค ทุกคนจบไปแล้วสำหรับการมาแข่งสร้างโมเดลนะคะ แข่งปั้นโมเดลขนมหวานนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝาก IG และ TikTok rita_kitcat ด้วยนะคะ เพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปริต้านั่นเองนะคะ วันนี้น้องชอบขนมหวานนะคะ ของทีมไหนนะคะ ของใครก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญช่วยบอกด้วยนะคะว่า EP หน้าเนี่ยพี่ริต้าจะมาแข่งสร้างโมเดลธีมอะไรกันดีนะคะเพราะพี่ริต้าคิดไม่ออกแล้วนั่นเองนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย